I am survival. I am survival. In game last day on earth. My name Richz9.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับ คลิปนี้อาจก่อนคลิปที่แล้วนะทุกคน ก่อนที่เราจะไปลุยที่ห้องใต้ดินท่าเรือนะครับ ตอนแรกผมเตรียมของไว้แล้วล่ะ แต่ว่าก็ทำคลิปนี้ซะก่อนนะ แต่ตอนนี้เราจัดของก่อนนะครับ เราต้องเตรียมถ่านไว้เยอะๆนะครับ ผมก็เตรียมถ่านไว้เยอะเหมือนกันแหละ เยอะของผมจะเท่ากับทุกคนไหม อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ความเยอะของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะ หลอมเหล็กก่อนจ้า ถึงแม้ว่าเหล็กในถิ่นฐานเราจะเยอะนะครับ แต่เราก็ยังคงต้องหลอมอยู่ เพราะว่าอนาคตก็น่าจะได้ใช้อีกเยอะ มากๆถึงมากที่สุดเลยนะ ต้องบอกตรงนี้นะครับ ใครรีบนำไปก่อนเลย ไม่ต้องรอผมนะ <laughs> ผมเล่นเรื่อยๆของผมนี่แหละนะครับ บอกเป็นร้อยรอบแล้วนะครับ ก็ยังไม่จำนะ ฮะ โอ้ยไม่ได้แขวะใคร <laughs> พูดเฉยๆ ไปลุยกันต่อครับ ทุกคน ช่วงนี้มีอีเวนต์เก็บฝานะครับ คือถ้าผมแนะนำนะ อย่าเพิ่งไปปั่นเลย <laughs> คืออยากให้ทุกคนนะเก็บฝาไว้เพื่อที่จะให้มันได้สักประมาณหมื่นขึ้นนะ จะได้มีโอกาสในการสุ่มการปั่นสล็อตนะครับ เผื่อจะได้สล็อตเขาเรียกอะไรอะสล็อตที่พังแล้วมาใช้ที่บ้านนะ ถ้าเรามีแค่ 2,000 3,000 4,000 5,000 อะไรแบบนี้มันโอกาสที่จะได้มันน้อยมากๆอะ จากที่ผมไปศึกษาพี่ๆในกลุ่มมานะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าในกลุ่มอะ ไม่พลาดหรอก เพราะว่าในกลุ่มเขา ก่อนหน้านี้ที่ผมจะเล่นเกมนี้ผมก็ไปศึกษาในกลุ่มมาเหมือนกัน ก็ไม่มีใครว่าผมนะ เวลาผมไปถามหรืออะไรบาง เขาแนะนำดีด้วยแหละ ดังนั้นใครมาว่าในกลุ่มผมผมก็ไม่โอเคเหมือนกัน นะครับ จริงๆไม่ใช่กลุ่มผมหรอก แต่ว่าผมเข้าไปอยู่ในกลุ่มเฉยๆนะ ในกลุ่มLast Day on Earth Thailand นะครับ ลองไป search ดูได้นะ มีคำแนะนำดีๆเยอะมากๆครับ แล้วก็เป็นกันเองนะ ไม่บ่นไม่อะไรกันด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่ๆน้องๆที่เขามาพูดคุยเพื่อ แบ่งปันเทคนิคแล้วก็ความรู้ให้กันนะครับ ผมก็ไปส่องมาบ้าง ไปพูดคุยมาบ้างนั่นแหละ แต่ไม่เคยเข้าไปโปรโมทคลิปอะเพราะผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ใช่คนที่เล่นเก่งแล้วก็ ทำคลิปแล้วมันเป๊ะทุกอย่างนะครับเราก็เป็นผู้เล่นมือใหม่ที่เล่นมาได้ปีหนึ่งอะมันก็ยังมีความเป็นมือใหม่นะทุกคนผมไม่เคยบอกว่าผมเป็นมือที่เล่นเก่งหรืออะไรเลยนะครับ ถ้าคนเล่นเก่งจริงเขาต้องพูด ได้ทุกอย่างทุกเรื่อง ในส่วนของถิ่นฐานนะครับเราก็ยังคงต้องทำกันต่อไปอะตราบใดที่เรายังคราฟของได้ไม่เยอะนะครับ ตำแหน่งต่อไปที่เราจะทำก็คงจะเป็นห้องเลื่อยไม้นี่แหละนะเราก็คงต้องคราฟไอ้เนี่ย ไม้กระดานเนี่ยเห็นไหมไอ้ที่มันเป็นลูกฟูกอะทุกคนเพราะว่าเราต้องทำพื้นอีก8แผ่นซึ่งตอนเนี้ย แต่ละพื้นแต่ละแผ่นเนี่ยนะ มันต้องใช้กระดานลูกฟูก5อันครับซึ่งกว่าจะผลิตได้เนี่ยบอกเลยว่าเป็น10วันแน่นอนนะ ดังนั้นผมก็เลยบอกว่าใครรีบก็ นำไปก่อนได้เลยนะผมมัน <laughs> ดูดิเห็นว่าผลิตได้1อันกว่าจะครบ5อันนี่คือ โอ้คุณพระ แล้ว เครื่องแต่ละอย่างมันตั้งได้แค่อันเดียวงานในถิ่นฐานนะ เดี๋ยวยังไงใครที่แบบ ไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรยังไงเกี่ยวกับถิ่นฐานนะครับผมพยายามเร่ง ID มือใหม่อยู่นะเดี๋ยวช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็น่าจะ มาทำคลิปนะครับสำหรับ ID มือใหม่ พยายามอยู่ทุกคนใจเย็นๆรอหน่อย <laughs> แต่ถ้าใครแบบ เห็นผมมันช้าเกินไปช่องผมมันทำช้าเกินไปอะไรอย่างนี้นะก็สามารถติดตามได้อีกหลายช่องนะครับที่เล่นเกมนี้บอกเลยว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ยคนเล่นเกมนี้กันเยอะมากๆนะทำช่องกันเยอะมากๆเลยผม happy มากเลยที่มีคนเล่นเกมนี้เยอะขึ้นเนี่ยเผื่ออนาคตจะแบบว่าเล่น co-op กับหลายๆคนได้อะ ก็น่าจะ มีโอกาสได้ไป เรียกว่าอะไร collab กับช่องอื่นๆบ้างนะครับ นะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถึงอะไรขนาดนั้น สังเกตไหมว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเกมอะไรที่ เล่นกับผู้อื่นเท่าไหร่อ่ะเพราะหนึ่งเราไม่ได้มั่นใจในฝีมือของตัวเองในการเล่นเกมแต่ละเกมครับ เราไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะแล้วเราก็ไม่ได้อยากไปถ่วงทีมด้วยนะสังเกตได้จากเกม ROV เก่าๆนะครับที่ผมพยายามบอกเสมอว่า ถ้าเราเล่นไม่เก่งเราขอแค่อย่าไปถ่วงทีมพอ เขาให้ทำอะไรก็ทำอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ถึงขนาดกระนั้นแล้วเราก็ยังโดนบ่นมาได้นะ ก็ นั่นแหละมันมีความ toxic นิดหน่อยแต่ว่าเราก็ปรับตัวเองได้อะโดยการลบเกมไปเลย <laughs> จะได้ไม่ต้องเจออะไรแบบนั้นนะครับ อย่างนั้นที่ไม่ได้เห็นผมเล่นเกมแบบนี้เลยก็เพราะสาเหตุหนึ่งนะเราเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนอื่นด้วยมั้ง นะครับก็เลยไม่ค่อยได้ อะไรอย่างนั้นเท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยว ก่อนจะไปที่ใดก็ตามนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ จุด ที่เขาขโมยฝากระป๋องไปนะ คือผมก็ไม่ได้เข้าไปเก็บทุกวันทั้งวันนะ เก็บวันละรอบ2รอบตามที่เราทำคลิปครับ แล้วเราก็ต้องไปทำคลิปอื่นอีกนะ รวมทั้งทำงานของเราอะดังนั้นก็จะไม่ค่อยได้เห็นผมไป คลิปหนึ่งไม่ค่อยได้ไปเก็บครบ3ครั้งหรอกนะครับ แต่จริงๆนะทุกคนถ้าสมมติเราทำครบ3ครั้งอะ แล้วสะสมฝาจนครบ เอ้ย สะสม แผนที่นะครับให้ครบ12อันใช่ไหม เราก็จะสามารถไปขุดฝาที่ที่ใดที่หนึ่งในแมปได้อะมันจะได้ประมาณ เท่าไหร่แล้ว ตอนนี้มันลดหรือยังอะ ครั้งแรกที่เราเคยขุดเราได้ 1,000 ใช่ไหม ครั้งที่2ที่เราไปขุดมาได้500ใช่ไหมครับ รอบนี้จะเหลือเท่าไหร่อะ จะ500เท่าเดิมหรือเปล่านะครับ อันนี้เราก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะ ขอจัดการ ของแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าจะเอาของไปย่อยแล้วก็เอาไปละลายอยู่ครับ มันก็เต็มแล้วอะ จริงๆไอ้ชั้นเลเวล1ที่เราอัปเกรดมาเนี่ย มันสามารถใส่ของได้ช่องละ20อันเลยนะ แต่เราก็เอามาใส่เสื้อผ้าซึ่งมันก็กินพื้นที่ไปอะ แต่ถ้าเราไม่ใส่เลยมันก็จะไม่มีพื้นที่ในการเก็บของนะ ตอนนี้ก็ลุ้นว่าให้ซอมบี้กับหมาป่านะครับ มาเกิดในบ้านเราเยอะๆ เราจะได้มีพื้นที่ในการเก็บของนะครับ เทคนิคนี้เราทดลองเองเลย แต่ว่า ถ้าใครจะมาบอกว่าเทคนิคนี้ เป็นของเขาก็อาจจะเป็นของเขาก็ได้นะ อันนี้เราก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ บางทีเขาอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะได้ทดลองเหมือนกับที่ผมทำนะ ซึ่งก็ขอบคุณมากๆเลยที่แบบมาแนะนำให้กันอีกทีนะครับ แต่ว่าผมก็ทำแล้วแหละ <laughs> นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอมเมนต์ เกี่ยวกับ Happy Birthday มานะ ก็ผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะ เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งของผมนี่แหละ ผมไม่ได้ซีเรียสเลย <laughs> อยากไปทำบุญเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกแบบกระหน่ำมากๆนะ แต่ก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องที่โดเนทตังมาให้ด้วยนะครับ ทั้ง 2-3 ท่านนะครับ เกี่ยวกับการทำคลิปนะ ตอนแรกผมก็รู้สึกหวั่นๆเหมือนกันนะครับ กับการทำคลิปที่เป็นในส่วนของพูดไปเรื่อยนะครับ เกี่ยวกับการเอาเนื้อหาของเกมมาพูดนะ แต่เห็นผลการตอบรับแล้วก็ อาจจะมีอีกนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครอยากให้มีก็ลองพิมพ์มาบอกกันได้นะครับ ผมจะได้ เข้าไปศึกษาเกมนั้นสักนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองไปแปล คำพูดคำจานะครับ จาก เว็บของ ทางผู้พัฒนาเกมแล้วเดี๋ยวจะเอามาบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในช่องให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ พอดีว่าวันนั้นก็อย่างที่บอกนะว่าว่างตอนเย็นพอดีก็เลยไม่ได้อัดคลิปนี้เลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ID หลักหรือ ID รองก็ตามแต่ก็ อยากให้มันมีคอนเทนต์ทุกวันก็เลยไปทำนะครับ เดี๋ยว จัดของประมาณนี้ละกัน เอานี้ไปย่อยครับ คือผมย่อยอะไรสักอย่างสองอย่างอ่ะ มันเต็มไปแล้วไง ทีนี้เราต้องเอาอย่างอื่นมาย่อยบ้างอะ กระป๋องสีก็อย่างที่เห็นครับ ผมเอามาทา <laughs> ลิ้นชักแล้วก็เอาไปย่อยหลายอันละ มันไม่ได้มีประโยชน์แล้วตอนนี้นะครับ แต่ถ้าใครจะเก็บได้นะ เอาไว้ทาสีกล่องอ่ะ เราจะได้สังเกตได้ว่า เฮ้ย กล่องนี้ใส่อันนี้นะ กล่องสีนี้ใส่อันนี้นะครับ มันจะได้ ดูเป็นระเบียบมากกว่าผมเยอะเลย ได้อะไรอ่ะ เฮ้ย ปืน ดีมากๆนะครับ ทุกครั้งที่ได้ปืนผมจะดีใจมากๆเลย สังเกตจากเสียงได้นะ ตอนนี้นะครับ มี แก๊งนักจู่โจมขโมยฝาไปเกิดอยู่ที่สันเขาหินปูนนะครับ ไป เราไปตามหาฝากันดีกว่านะ แล้วพอเราได้ฝาแล้วเราก็จะเอาไปเติมที่ปั๊มน้ำมันนะครับ สงสัยผมต้องเล่นแบบวันละ2ครั้งแล้วมั้งเกมนี้นะครับ วันนี้ map หนึ่งไอ้คลิปนี้ map หนึ่ง map หนึ่งอีกคลิปนี้ map หนึ่งอะไรประมาณนี้นะ ตอนเย็นก็ ผมว่าผมควรไป จากความรู้สึกของผมนะ มี2ที่ที่ให้ผมไปอ่ะ ห้วยป่านะครับกับ เอ๊ะ อ๋อ <laughs> ตกใจนึกว่าแมปพิเศษ ไม่ใช่ไง เรามาที่นี่ จุดที่นักจู่โจมขโมยฝามันไป โอเค กับอีกที่หนึ่งที่เราจะไปก็คือน่าจะเป็นศูนย์ขนส่ง 2ที่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวจ้ำจี้จ้ำไชอีกทีนึงว่าเราจะไปที่ไหนดี ถ้าเราไปที่ศูนย์ขนส่งเราก็จะมีโอกาสเจอกับกองถิ่นฐานเนาะ ซึ่งก็จะทำให้ถิ่นฐานเราพัฒนาไปได้ไกลอีกนิดนึง แต่ถ้าเป็นในส่วนของ ห้วยป่าเราก็จะไปเก็บไม้แอดได้นะครับ ซึ่งไม้แอดเนี่ยเราก็จะได้เอาไป อัปเกรดกล่อง ผมตัดสินใจว่าผมจะเอาไปทำกล่องแหละ ใครจะให้ผมทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ผมจะไปทำกล่อง เข้าใจไหม <laughs> จะขึ้นเสียงทำไมเนี่ย แล้วผมก็ต้องไปขุดแร่ด้วยนะ ขุดดินเลนด้วยครับ เพราะอะไร เพราะว่าจะได้ทำที่ปลูก ผักออร์แกนิกนะครับ ไอเมนูอาหารเราจะได้พัฒนาไปได้ไกลอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงสอบของน้องๆหลายๆคนใช่ไหม ก็สู้ๆนะครับ ขอให้สอบผ่านทุกวิชานะ ถ้าใครแบบทำไม่ได้จริงๆก็ขอให้เดาถูกทุกข้อนะ สาธุครับ เราเข้าใจเราผ่านจุดนั้นมาแบบ ทรหดอะ ด้วยความที่เรา เป็นเด็กหน้าห้องด้วยมั้ง ใช้คำว่าเด็กหน้าห้องนะ ไม่ได้เรียนเก่งหรอก แต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นเด็กหน้าห้องอะ มันไม่สามารถแอบหลับแอบอะไรได้ครับ <laughs> เราเป็นคนที่เข้าห้องคนสุดท้ายตอนที่เลือกที่นั่งอะนะ มันก็เหลือที่หน้าๆให้อะ มันก็ต้อง ใจจดใจต่อใจจ่ออยู่กับหน้ากระดานนะ แล้ว อันนี้ขอเล่าเรื่องแบบ ภูมิหลังนิดนึงทุกคน คือ ด้วยความที่เราเสพติดการเป็น ความสมบูรณ์แบบ นะครับในช่วงที่เรียนม.ต้นม.ปลายอะไรประมาณนี้ การที่เราแบบสอบไม่ผ่านหรือ ลืมของไปโรงเรียนอะมันจะ ความกลัวที่เราจะสอบไม่ผ่านครับการลืมของไปโรงเรียนต่างๆนะการส่งงานการอะไรไม่ครบแบบเนี้ยมันจะแบบติดตาตึงใจเรามากเลยจนเรา ยังเป็นฝันร้ายของเรามาทุกวันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่ระบบหรือมันเป็นที่ตัวผมเองด้วยนะส่วนหนึ่งนะครับ เวลาเรามันจะเก็บไปฝันร้ายทุกคนเคยไหมแบบว่าฝันว่าแบบ เฮ้ย เราลืมเอาแบบนี้มาแล้วมันก็จะตามหลอกหลอนเราตลอดเวลาเพราะว่าเรากลัวแล้วว่าเราจะไม่มีงานส่งหรือเราจะสอบไม่ผ่านอะไรแบบเนี้ย มันเป็นความคิดที่แบบว่าทำร้ายเรามากเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นความคิดเล็กๆน้อยๆสำหรับผมนะนี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมเป็นแพนิคด้วยมั้ง <laughs> โรคแพนิคมันสะสมมาจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ แล้วมันก็จะมาทำร้ายเราในอนาคตนะครับ แต่เราก็ต้องผ่านมันให้ได้อะแล้วผมเกลียดมากเลยนะไอ้คนที่บอกว่าแพนิคก็คือคุณคิดไปเอง ถ้าใครไม่เป็นก็ ไม่รู้หรอก โลกนี้มันไม่ได้ว่าเราอยากจะเป็นไง <laughs> ใช่ไหม แล้วโลกนี้ก็ไม่ใช่แค่ผมเป็นคนเดียวนะเป็นกันหลายคนมากๆนะครับ เขาบอกว่ายุคสมัยนี้มัน ส่งเสริมให้คนเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็แพนิคเยอะไง ดังนั้นก็ ดูแลตัวเองกันดีๆนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ แมป หยุดพักของอีเวนต์รถมอเตอร์ไซค์นะ พูดถึงเรื่องมอเตอร์ไซค์แล้วก็ต้องวกกลับไปที่ ID รองอีกครั้งหนึ่งก็จะขอบ่นทุกคลิปจนกว่าเราจะได้รถมอเตอร์ไซค์นะ <laughs> เมื่อวานเล่นไปก็ไม่ได้รถมอเตอร์ไซค์นะครับไม่ได้ล้อรถมอเตอร์ไซค์สักทีนะไม่รู้ว่าเกมมันจะแบบ ส่งเกลือมาให้เราทำไมบ่อยๆนะ เดี๋ยววันนี้ถ้ามีเวลาว่างผมว่าผมจะไปลุยที่บังเกอร์อัลฟานะครับในโหมดปกตินั่นแหละนะครับเพื่อที่จะไปเก็บตัวแดงนะ เราจะได้ มีรถมอเตอร์ไซค์ใช้ใน ID รองสักทีหนึ่งจะได้ไปไวขึ้นไม่ใช่อะไรหรอกจะได้มีที่เก็บของเยอะขึ้นไง ถึงแม้ว่าเราจะมีกระเป๋าดำแล้วทั้ง2ใบในเกมนั้นก็เถอะนะครับ แล้วก็ตอนนี้จะมีอีเวนต์ แบบทดสอบชุมชนกันมาอีกแล้วนะครับใครที่แบบกระเป๋าดำหายนะ ก็เตรียมพร้อมเตรียมใจกันไว้ให้ดีนะมันใกล้จะมาแล้วนะครับเอาวงอาวุธพร้อมกันหรือยัง ถ้ายังก็รีบไปฟาร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นบังเกอร์อัลฟานะครับซอนอ ที่ไหนอีกวะ <laughs> โมเตลล้างมันก็จะมี drop บ้างแต่นานๆมันจะ drop ทีนะครับ แต่ส่วนใหญ่อีเวนต์รถมอเตอร์ไซค์มันจะมี drop ปืนเยอะไงหรือไม่ก็เอาของไปแลกกับดีลเลอร์โจครับ แต่ผมไปแลกบ่อยมากเลยนะ ครั้งที่แล้วก็ได้ปืน M16 มาเพื่อที่จะเตรียมลุย อย่างที่ผมบอกอะนะครับ ห้องทดลองท่าเรือ เดี๋ยวรอมันมีอีเวนต์ก่อนนะ แล้วเราจะลองเล่นโหมดยากดู ถ้าตายตั้งแต่แรกก็คือจบคลิปเลยนะครับ <laughs> สมมติว่าเข้าไปปุ๊บตายเลยก็คือจบคลิปเลยนะ เล่นแค่นั้นพอ ไม่หรอกมั้งเราก็เล่นมาถึงขนาดนี้แล้วนะ โอเคเอาปืนยิงเลยครับ เฮ้ยแปลกเว้ยทำไมเพื่อนมันไม่รู้ว่าเรายิงอยู่วะ ปกติเวลายิงอย่างนี้มันต้องรู้ดิ เอ๊ะโอเคครับ มันมีแค่3ตัวก็เสร็จแล้วเรียบร้อย เอาปืนมาใช้บ้างทุกคน เก็บไว้ก็เดี๋ยวปลวกกินครับ ของ สีสเปรย์เหรอ อย่าหวังว่าฉันจะหยิบ อย่าหวังว่าฉันจะหยิบ ได้อาวุธมาเพิ่ม น้ำมันวะ โอเค เดี๋ยวผมต้องแบ่งน้ำมันจากมอเตอร์ไซค์ไปไว้ที่ถิ่นฐานอีกกันเนี่ย เพราะว่าที่ถิ่นฐานมีแต่แกลลอนใหญ่ไง แต่ถ้าเราใส่แกลลอนใหญ่ไปมันจะไม่ค่อยคุ้มละ เราใส่แค่แบบนี้ดีกว่า วิ M16 ทุกคน ได้หน้ากากกันแก๊สแบบเต็มอะแบบ full option อะแบบนี้เราก็ใส่ไปลุยที่ห้วยป่าได้นะครับ ขโมยน้ำมันก่อน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนมาบ่นหน่อย <laughs> เราเจอแบบ ไม่อยากดราม่าแต่ว่าก็ยังมีคนทำให้ดราม่าได้นะ ช่างมันเถอะ มันเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ <laughs> ช่วงนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปเกมนี้นะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเราจะมาเจอกันทุกกลางวันแล้วก็ทุกเย็นนะครับ อยู่แล้วแหละ ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ ถึงผมจะตอบไม่ได้แต่ผมก็จะไปหาคำตอบมาให้ละกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ขอจัดการกวางตัวนี้ก่อน มันเหลือได้ไงว่าตัวเดียวเนี่ย นึกว่าจัดการครบแล้วนะครับ เอาเนื้อไปให้น้องหมากินหน่อย โอเคทุกคน ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ไปแล้วนะ ไปแล้วจริงๆ บ๊ายบาย
แค่มือเธอสัมผัสที่ตัวฉัน กายของสองเราสัมผัสกันและกัน คงจะเป็นคืนที่ดีที่สุดสำหรับฉัน